มา สุบไหมสุบไหมสุบไหม ซุปเปอร์ไหม ว้าเอ้วันนี้เจอกับบังอีกแล้วนะจ๊ะบังบอกเลยวันนี้บังจะพามาเล่นเกมที่ทุกคนฮิตกันมากตอนนี้กีออนด้วยนะจ๊ะเกมนี้นี่นะจ๊ะหน้าเว็บเราก็จะเป็นพันนีนะจ๊ะพันนีเลยมียันบอลจนถึงวุ้นนะจ๊ะตอนนี้บอลก็มาแรงแต่ละกูโอ้เล่นได้หมดคาสิโนไรเกมสล็อตไรจัดเต็มมาแล้ววันนี้บังจะมาเล่นสล็อตขาย PG ของทุกคนที่ทุกคนรู้ว่ามันเด็ดยังไง สำหรับขายนี้แต่ของเรามีตุกขายเลยนะจ้าบอกเลยมีหมดตุกขายอยากเล่นขายได้มาเลยจ้า วันนี้บังก็จะมานั่งเล่นเกมไม่ดีเกมหนองแมวเมียวเมียวกันนะจ๊ะบังบอกเลยว่าเกมนี้สุดยอดแน่นอนรับประกันความมันความร้อยแน่นอนนะจ๊ะ บังบอกเลยว่า Red Girl มาดูกันนะจ๊ะบอกเลยบังบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆสำหรับเกมนี้ ไม่มีแปลกแน่แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะจ๊ะมาไป ปัดไปเลย ชุบ ต่อลูกต่อชูชิลูกโอ้เอกันอย่างดีชูชิ โอ้ย เฮ้ยคาบิซับบิ้งชูชิต่อ อุ้ยจะเสียดายคุณบึ้งมากนะจ๊ะโอ้น่าเสียดายมากเลยเอาต่อลูก มาดู free spin กันนะจ๊ะเป็นยังไง มาดูกันเลย ฟืบดอกแหลกไม่มาแต่คูณมายังดียังดี จุกกู้ไหมไม่จุกกู้นะจ๊ะคูณมาต่อ ต่อลูกต่อนี่นี่คูณ14บาทเดียว อุ้ยแมวนะแมวแมวแมว ต่อไปลูก10มา นี่นี่บุบ ต่อลูก สุดยอดมากไล่ไล่ลูก โอ้ไล่ได้สุดยอดต่อลูกต่อ โอ้โห มา สุบไหมสุบไหมสุบไหม ซุปเปอร์ไหม ซุปเปอร์ไหมไม่รู้ซุปไหม ซุปตาลูก โอ้ยซุปเปอร์ ซุปเปอร์ mega อุ้ยเลยอีกครั้งด้วยเอาเร็วลูกเอา โอ้ยแตกบางบอกแล้วมันแตกร้อยแตกเด็ดแตกสุดยอด มาลูกมา ต่อลูกต่อไป ต่อลูกต้องต่อมันต้องต่อ คูณ20ไม่คูณ18เลย วัด นี่นี่ของแพงชุดเต็มเต็ม พัดพัดน้องพัดโอ้ยพัดไม่มา แม่เจ้าเอ้ยไอ้ยอย แต่ปัดมานะบังบอกเลยถึงมื่นเลยเนี่ย มาดู 2,160 บาทไปก่อน super open ไปก่อนนะจ๊ะ
Okay.
super mega ไม่จ่าย open ตอนลูกซองครั้งสุดท้าย ได้อย่างน้อยก็ยังดีเว้ย โอ้โหจูชินะ อีกครั้งตุ่มไหมตุ่มไหมไม่ตุ่มโอ้โห คิดยอดรวมกันเลยจ้าทุกคน คิดยอดรวม7,606 6 6 6 6 6 6 6หมดแล้วนะจ๊ะใครอยากเล่นเกมแบบนี้มันบังตามมาเลย บังบอกเลยว่ามันสุดยอดเห็นไหม
Okay.
กดเล่นเล่นนุกๆไปก่อนหนึ่งที บังจะไปลิงก์ไว้ให้ข้างหลังนะจ๊ะตามมาได้เลยทุกคนบังพอก่อนวันนี้บังได้เยอะแล้ว ได้มาโอ้ใจได้ใจได้